สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครัวเที่ยวตามใจจะมาสาธิตวิธีการทำขนมจีบแบบง่ายๆแต่ได้ผลเต็มร้อยแน่นอน เพราะว่า อร่อยโดนใจใครหลายคนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีหมูสับนะครับ ให้เราสับพอหยาบๆถัดมาก็เป็นหมูเด้งนะครับที่มีขายตามตลาดทั่วไป แผ่นเกี๊ยวครับเลือกเอาอย่างบางนะครับ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันงา น้ำตาลทราย พริกไทยป่น หรือพริกไทยตำก็ได้นะครับ ต้นหอมซอย โอเค เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันครับ เนื้อหมูสับครับ เนื้อหมูเด้ง สูตรนี้ไม่จำเป็นต้องผสมแป้งนะครับเพราะว่า ทั้งเนื้อหมูสับเนื้อหมูเด้งพอเรา นวดเคล้าเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็จะเหนียวพอดีเลย เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นวิธีต้มนะครับ เวลาต้มแล้วหาภาชนะกระอับมาใส่ไว้เวลาเราจะทานก็ เอามานึ่ง ให้เขาร้อน แล้วก็จิ้มกับจิ๊กโฉก็ได้หรือจะจิ้มกับซอสพริกศรีราชา ตาพริก3เม็ดก็ได้นะครับ จะได้รสชาติที่อร่อยพอดี ปรุงรสครับหลังจากที่ คลุกเคล้าเนื้อหมู2อย่างเข้าด้วยกันแล้ว ด้วย ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันงา น้ำตาลทรายนะครับ พริกไทย ต้นหอมซอยครับ สำหรับใครต้องการใส่แครอทก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ผม ชอบใช้เป็นสูตรนี้ โดยเฉพาะเด็กๆชอบมันมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปนวดก่อนนะครับ เมนูนี้ต้องใช้มือนวด หลังจากนวดจนเนื้อหมูเหนียวได้ที่ เราก็พร้อมจะห่อแล้วนะครับ นำแผ่นเกี๊ยวมาตัดนะครับ ผมต้องการลูกใหญ่นิดนึงก็ใช้แก้วมาเป็นแบบ ทีนี้เราก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าจะเอาขนมจีบเป็นลูกโตขนาดไหน นี่ครับ ตัดออกมาก็จะได้เป็นวงกลม วิธีการห่อนะครับ ก็ให้เรานำแผ่นเกี๊ยววางลักษณะทำมือแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตักน้ำหมูที่เรา ผสมไว้ แล้วก็ใช้ช้อนกดยัดลงไปนะครับ จะได้เป็น ขนมจีบ ออกมาแล้ว วันนี้จะทำเป็นไซส์เล็กนิดนึง ทุกทีทำเป็นไซส์โตนะครับ ตอนนี้ขนมจีบเราก็เสร็จพร้อมนำไปต้มแล้วนะครับ น้ำเดือดดีแล้วครับ ให้เรานำขนมจีบลงไปต้ม วิธีการต้มนี้ให้ผลดีกว่าวิธีการนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะสุกทั่วถึง หลังจากที่ต้มแล้ว ถ้าเราทานไม่ทัน ก็เก็บใส่กระอับปิดฝาไว้เวลาจะทานก็นำมานึ่ง ก็จะได้ขนมจีบ ที่นุ่มแล้วก็ รสชาติอร่อย เหมือนเดิมนะครับ ต้มแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมาก รอให้เขาลอยขึ้นมา แล้วต้มต่อสักครู่ก็สุกแล้วนะครับ สังเกตดูเริ่มลอยขึ้นมาแล้วครับ ขนมจีบจะออกมาสวยไม่สวย ทีนี้ก็อยู่ที่ฝีมือของแต่ละท่านแล้วนะครับ ตอนนี้ขนมจีบเราก็สุกแล้วนะครับ ตักขึ้นมา เดี๋ยว โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวเรามาชมหน้าตากันครับ ครับนี่ก็คือขนมจีบฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ก่อนจะทานก็โรยหน้าด้วยหอมเจียว ก็จะได้ความหอมและก็ความอร่อยเพิ่มขึ้นนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยด้วย คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe teawtamjai dotcom ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ